สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามแล้วก็สรุปประเด็นนี้นะคะ ว่าทำไมรับเงินบำนาญแค่เดือนละ 1,500 บาทนะคะ ทั้งที่ส่งประกันสังคมมาแล้วตั้ง 20 ปีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอธิบายและก็ไขข้อข้องใจให้กับผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ ที่รับบำนาญเดือนละ 1,500 บาท แต่สงสัยว่าทำไมถึงได้แค่นี้ทั้งที่ส่งมาแล้ว 20 ปีเต็มนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะคำนวณฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมสำหรับลูกจ้างที่รับค่าจ้างรายวันก่อนนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็มีคนถามค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการคำนวณฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะยกตัวอย่างค่าแรงที่ 340 บาทนะคะ อันนี้ให้เห็นปฏิทินคร่าวๆสำหรับ 1 เดือนนะคะว่า ฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมในกรณีที่ค่าแรง 340 บาท นายจ้างจะคำนวณที่ยอดเงินเท่าไหร่นะคะ สมมุติในตามกฎหมายแล้วนะคะ ใน 1 สัปดาห์คือ 7 วัน นายจ้างจะต้องจัดวันหยุดให้ลูกจ้าง 1 วัน ดังนั้น นายกก็ต้องมีวันหยุดวันอาทิตย์ ซึ่งในเดือนกันยานะคะ มีวันทำงานอยู่ 30 วัน หยุดวันอาทิตย์ นายกก็จะทำงานอยู่ 26 วัน ถ้านำมาคำนวณฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม ซึ่งในการคำนวณฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมนั้น จะคิดร้อยละ 5 ของค่าจ้างนะคะ โดยไม่ได้รวม OT ไม่ได้รวมค่าครองชีพ ไม่ได้รวมค่ากะ ไม่รวมค่าอื่นๆ ค่ารถ ค่าเดินทางต่างๆ แต่จะรวมเฉพาะค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ซึ่งเป็นค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับต่อวันอยู่แล้ว คูณเข้าไปกับ 26 วันทำงาน เพราะอยู่วันอาทิตย์วันเดียวก็จะได้ 8,840 บาท คือฐานที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนท่านนี้ ยังไม่รวมเดือนกันยามีวันหยุดเพิ่มไหม หรือลูกจ้างลาแล้วไม่ได้รับค่าจ้างเช่นลากิจ ไปทำธุระหรือขาดหรือเปล่า เงินค่าจ้างตรงนี้ก็จะลดลงนะคะ ต่อมาในส่วนของนายขอ ถ้าเกิดสมมุติกรณีที่บริษัทนั้นให้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ นายขอคือจะมีวันทำงานอยู่เพียงแค่ 21 วันทำงาน เมื่อคูณค่าจ้างก็จะอยู่ที่ 7,140 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเงินบำนาญที่ได้รับ 1,500 อย่างไรนะคะ เกี่ยวแน่ๆนะคะ เพราะใช้ฐาน การนำส่งประกันสังคม 60 เดือนก่อนรับบำนาญคูณเข้าไป อย่างเช่นในกรณีเมื่อปี 55 นะคะ ฐานค่าแรงขั้นต่ำของ ผู้ประกันตนนะคะอาจจะไม่ได้ถึง300นะคะอาจจะแค่200ต้นๆหรือ180กว่าๆนะคะซึ่งก็จะทำให้ฐานค่าจ้างในการคำนวณเงินบำนาญในแต่ละเดือนก็ลดลงไปด้วยนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับการคำนวณเงินบำนาญของประกันสังคมอย่างไรนะคะ ในส่วนของฐานเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดที่นำส่งประกันสังคมนะคะในกรณีของผู้ประกันตนมาตรา33นะคะฐานต่ำสุดคือ 1,650 บาทและก็มากที่สุดจะอยู่ที่ 15,000 บาทในกรณีที่60เดือนก่อนรับบำนาญลูกจ้างท่านนี้อาจจะป่วยบ่อยเจ็บ ไม่สามารถมาทำงานได้ครบเต็มเดือนอาจจะได้แค่15วันครึ่งเดือนหรือในช่วงนั้น เกิดหยุดงานบ่อยนะคะฐานค่าจ้างที่นำมาคำนวณก็อาจจะลดลงก็ได้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา39ก็มีฐานเดียวอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะ เมื่อเราทราบฐานค่าจ้างแล้วเราก็จะมาดูร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพนะคะตามที่ทราบกันดีถ้าเราจะรับบำนาญเราต้องส่ง180เดือนคือ15ปีเต็มขึ้นไปก็จะใช้ฐานค่าจ้างคูณนะคะคูณเข้าไปกับอัตราร้อยละจะเริ่มที่ 20% แล้วถ้าส่งเพิ่มขึ้นอีก12เดือนหรือ1ปีเต็มก็จะบวกเพิ่มปีละ 1.5% นะคะในกรณีส่งครบ20ปีอัตราร้อยละที่นำมาคำนวณก็จะอยู่ที่ 27.50 นะคะอันนี้ก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะโดยให้เริ่มนับตั้งแต่31ธันวาคม2541เป็นงวดแรกนะคะตั้งแต่ปีก็จะเป็นมกราคม2542เป็นต้นมานะคะแล้วก็นับมาเรื่อยๆนะคะ ก็ผู้ประกันตนนี้บอกว่าส่งมาแล้ว20ปีก็จะได้อัตราร้อยละ 27.5 นะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการคำนวณบำนาญชราภาพสำหรับประกันสังคมนะคะ ซึ่งยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะใช้หลักการคำนวณนี้อยู่จะใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม60เดือนก่อนรับบำนาญนะคะคูณเข้าไปกับอัตราประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพเมื่อครบ15ปีก็จะเริ่มที่ 20% แล้วก็บวกเพิ่มปีละ 1.5% นะคะ กรณีนี้สมมุติฐานค่าจ้างอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะคูณเข้าไปกับ 27.50% เงินบำนาญที่ได้รับต่อเดือนนะคะจะเท่ากับ 2,750 บาทต่อเดือนนะคะ แต่ผู้ประกันตนท่านนี้ก็สงสัยเอ้าแล้วทำไมฉันได้แค่ 1,500 บาทเองล่ะคะคิดจากอะไรนะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูนะคะว่าเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งครบ 20 ปีเต็มนะคะ ก็จะเริ่มที่ถ้าฐานค่าจ้าง 3,000 ก็อยู่ที่ 825 บาทนะคะฐานค่าจ้าง 5,000 ก็อยู่ 1,375 บาทถ้าฐานค่าจ้าง 5,500 บาทก็จะอยู่ 1,512 บาท ซึ่งจะใกล้เคียงกับที่ผู้ประกันตนท่านนี้ได้ถามมานะคะ ซึ่งถ้าฐานเงินเดือนสูงขึ้น เงินบำนาญก็เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นกรณีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 12,000 บาท เงินบำนาญที่ได้รับก็คือ 3,300 บาท ถ้าฐานอยู่ที่ 15,000 บาทสูงสุดของประกันสังคม ก็จะได้รับ 4,125 บาทในกรณีส่ง 20 ปีเต็มนะคะ แล้วจะทราบได้อย่างไรว่าฐานที่นำมาคำนวณนั้นใช้ฐานอะไรที่แน่ชัด เราต้องเข้าไปดูที่แอปของประกันสังคมนะคะ แต่ณปัจจุบันไม่สามารถดูเป็นยอดได้ เราจะต้อง ใช้ เงินที่นำส่งประกันสังคมคูณเข้าไปนะคะ เราต้องเข้าไปสมัคร แอปของประกันสังคม เข้าเลขบัตรประชาชนรหัสผ่าน แล้วก็จะมีเงินสมทบผู้ประกันตนลิงนี้ให้คลิกเข้าไปนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเราก็ต้องย้อนเข้าไปดู 60 เดือนก่อนรับบำนาญนะคะ ว่าเรานำส่งประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือยอดเงินสมทบที่นำส่งและก็อัตราที่นำส่งประกันสังคม แต่จะไม่มียอดฐานค่าจ้างให้ดูเราจะทำอย่างไรนะคะ เราก็ต้องเข้าไปดูหาฐานค่าจ้างนะคะ โดยให้เลือกมานะคะ เลือกจำนวนเงินสมทบ หารอัตราเงินสมทบคูณด้วย 100 นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราส่งเงินสมทบอยู่ 403 บาทต่อเดือน ก็หาร 5 คูณ 100 นะคะ ก็จะได้ฐานค่าจ้างอยู่ที่ 8,060 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งวิธีการอาจจะดูยุ่งยากและก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่นั้นคือสิทธิประโยชน์ของเราที่เราควรจะรู้ในเบื้องต้นนะคะ เพื่อจะได้ตอบคำถามของตัวเองว่าทำไมถึงได้เงินบำนาญแค่ 1,500 บาทต่อเดือนนะคะ จากประเด็นคำถามนะคะ และก็คำอธิบายทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ ก็จะตอบประเด็นคำถามนี้นะคะ ว่าทำไมรับเงินบำนาญแค่ 1,500 บาทต่อเดือน ทั้งที่ส่งประกันสังคมมาแล้ว 20 ปีเต็มนะคะ จะสรุปแนวทางก็คือว่าเหตุที่รับบำนาญเดือนละ 1,500 บาท ทั้งที่ส่งมาแล้ว 20 ปีนั้นอาจจะนะคะ เกิดจากฐานค่าจ้าง 60 เดือนก่อนรับบำนาญของผู้ประกันตนนะคะ โดยประมาณจะอยู่ที่แค่ 5,500 บาทนะคะ โดยเงินบำนาญของประกันสังคมนะคะ ก็จะคิดจากฐานค่าจ้างเฉลี่ยนะคะ 60 เดือนก่อนรับบำนาญคูณอัตราประโยชน์ร้อยละกรณีชราภาพเมื่อครบ 15 ปีเต็มก็จะเริ่มที่ 20% แล้วก็บวกเพิ่มปีละ 1.5% ดังนั้นถ้ากรณีนี้คิดที่ 5,500 บาท คูณ 27.5% ก็เท่ากับ 1,512 บาท.50 นะคะ มีความเป็นไปได้ไหมที่ฐานค่าจ้างของเราจะอยู่ที่ 5,500 บาท เราต้องกลับย้อนเข้าไปดูนะคะว่า เงินที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมนะคะ ใช้ฐานที่เท่าไหร่หัก 5% แล้วใช้ฐานไหน เราก็อาจจะเข้าไปตรวจสอบนะคะ ที่ระบบข้อมูลของผู้ประกันตน หรือจะสอบถามใครยังเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเพื่อขอดูข้อมูลก็ได้นะคะ เพื่อจะได้คลายข้อสงสัยว่าทำไมถึงได้ 1,500 ถ้าย้อนกลับไปปี 55 นะคะ หรือก่อนหน้านั้นฐานค่าจ้างอยู่ 221 บาทนะคะ เมื่อคูณ 26 ก็จะตกประมาณ 5,600 5,700 นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาใช้ฐานค่าจ้าง 60 เดือนก่อนรับบำนาญคูณเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะว่าเหตุใดทำไมถึงรับเงินบำนาญแค่ 1,500 บาทต่อเดือนทั้งๆที่ส่งมาแล้วตั้ง 20 ปี เราต้องย้อนกลับไปดูนะคะว่าฐานค่าจ้างที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมของเรา 60 เดือนก่อนรับบำนาญอยู่ที่เท่าไหร่ และก็ต้องเช็คดีๆนะคะว่าเงินที่เราส่งไปแล้วครบ 20 ปีเต็มไหมนะคะ 20 ปีต้องเอา 20 คูณ 12 เดือนนะคะ เพราะ 1 ปีก็คือ 12 เดือนต้อง 12 เดือนเต็มนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินบำนาญที่เราจะได้รับนะคะ หากสงสัยไม่แน่ใจก็อาจจะสอบถามไปยังสำนักงานประกันสังคมเข้าไปติดต่อนะคะ เพื่อจะได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนนะคะว่าจะเช็คเงินบำนาญของเราได้อย่างไร จะตรวจสอบได้อย่างไรนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ